อ๋อ
ครับผม
ก็จริงๆมี 4 คนครับจะเป็น TikToker แล้วก็อีกคนนึงกำลังจะตามมาครับผม
ตอนนี้อยู่ในถ้ำอยู่ครับ
อยู่ในถ้ำอยู่อยู่ในถ้ำอยู่
จริงๆรู้สึกว่า เราเป็นสายแบบ slow life TikTok มันเร็วนิดนึงครับผมแต่พยายามเล่นอยู่ครับตอนนี้ครับผม
ก็ปรับ TikTok ให้ slow life ตามเราได้
อ๋อครับผม
แต่พี่เนยก็คอยมาแจมกับเพื่อนๆอยู่บางทีโต๊ะผม
มาพี่ตามบ่อยมากเลยนะ
อะไรครับ
ตามบ่อยมากเลยนะ TikTok
ใช่ครับผมเป็นสายเต้นอยู่แล้ว
คนอื่นล่ะคะชอบทำอะไรบ้างนอกจากเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ใน TikTok เหรอครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเต้นแล้วก็มี cover เพลงอะไรเงี้ยครับผม แล้วก็มีเวลาเราทำ rearrange มาเราก็มา cover ลงใน TikTok นี่แหละ
ใช่ผมก็ตาม trending เลยครับผมว่าแบบว่าช่วงนั้นมีอะไรแบบว่าหน้า lip sync หน้าเต้นอะไรเงี้ยผมก็ทำหมดเลยครับ พร้อมเสมอครับ
ครับของผมก็
ค่อนข้างชัด
<laughs> โอ้ผมชอบ lip sync ตลกตลกครับ แล้วก็พวกแบบว่าเอาจริงตามอารมณ์มากกว่า ครับผมตอนนั้นมีอะไรน่าสนุกก็เล่นไปเรื่อยตอนนี้กำลังปั้นอยู่ครับเพิ่งเป็นแบบว่า มือใหม่หัดเล่น TikTok ครับครับผม
แล้วเป็นไงพอเล่นไปกระแสจากแฟนๆเป็นไงบ้างแต่ละคนมีแบบใครมาคอมเมนต์แซวเราแบบน่ารักน่ารัก
เอาจริงตอนแรกก็เขินเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกอ่ะผมแบบแซวกิตตินเล่นก่อนไงผมก็แซวเอ้ยอะไรนั่น lip sync หรอ
นี่ผมมาถ่ายผมถ่ายเสร็จแล้วให้พี่จักรดูพี่จักรว่าเฮ้ยได้เหรอ อีกชั่วโมงนึงตัวเองลง lip sync ขอโทษนะ
กลายเป็นว่ามันสนุกมากแล้วก็แบบเหมือนแฟนคลับเขาก็แบบเอ้ยเหมือนมาแซวแซวเราสนุกสนุกเลยครับ
แล้วมีโอกาสที่ตกไปบ้างหรือยังคะ
ยังเลยยังไม่
โอ้ยวันนี้เราวิ่งงานอย่างไอ้นี่เลยครับผม <laughs> อย่างมันเลยครับตอนนี้
ก่อนหน้านี้
ใช่ครับ
ก็คืองานแน่นๆเหมือนกันนะเราก็มีกันเนาะเหมือนกันเนาะ
ก็ช่วงนี้ก็ ขากำลังโอเคขึ้นนะฮะครับผม
ไม่ใช่ขึ้นแต่เป็น
ไม่ขากำลังโอเคขึ้นครับผมใช่ครับกำลังเติบโตอย่างดีครับครับผม
เป็นไงคะ happy ไหมเพราะเราก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ go inter อยู่ค่อนข้างบ่อยเลย
โอ้ย
โอ้ยก็ขอบคุณนะครับ ก็พยายามจะทำทุกอย่างให้เต็มที่อยู่ครับผม
ครับผม
เป็นไงบ้างจากประสบการณ์ที่เราได้ไปหลายๆประเทศมันได้อะไรมากลับมาบ้าง
เอาจริงรู้สึกว่าหลังจากที่ได้มีโอกาสได้ไปแสดงที่ต่างประเทศเราเห็น culture ของ ทั้งทางไต้หวันหรือว่าทางเกาหลีเนี่ยว่าเวลาคนดูเขา joy กับเราอะ แม้มันจะมี barrier เรื่องภาษาอยู่แต่ว่าเขา joy แบบแม้เขาจะไม่เข้าใจภาษาเราก็ตามแต่เขาพยายามว่า participate กับเราคอยสนุกกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกเป็นประสบการณ์ที่ดีที่ได้ไปเจอคนต่างแบบว่าคนต่างประเทศเนาะแล้วก็ได้แบบ ได้มาแลกเปลี่ยน energy ดีๆด้วยกัน
มีเจอไอดอลแบบเกาหลีอะไรที่เราชื่นชอบไหมเวลาเราไปขึ้น stage บ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย
ยัง
ยังเลยครับ <laughs> ครับผม
อยากเจอใครเป็นพิเศษบ้างไหมคะในแต่ละคน
แต่ละคน
เกาหลีเหรอครับ
อ่าเกาหลีก็ได้
เกาหลีอยาก
เออที่เราอยากเจอถ้าเรามีโอกาสได้ไปที่
อยากเจอ
stage นะ
ตอนนี้ อยากเจอ DPR เอียนครับ จริงๆเราไปตามดูคอนเสิร์ตเขามาด้วยครับผมก็แล้วก็มีอัลบั้มด้วยครับผมเราก็อยากเจอเขาอยากให้เขาเซ็นอัลบั้มให้เพราะว่าเหมือนเขาก็เป็นเหมือนต้นแบบแบบว่า เพลงของเขาหรือว่าไลฟ์สไตล์ของเขาเรารู้สึกว่า ถูกใจใช่เลยสำหรับเรามากๆเลยครับใช่
ผมจริงตอนถ้าเป็นตอนนี้เลยอ่ะอยากเจอ New Jeans กับ IVE ครับ ใช่ ใช่ครับ
ทำไมคะมีเสน่ห์ตรงไหนแล้วชอบอะไรเขา
ก็ New Jeans ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับแบบว่าแบบเขาก็น่ารักมากๆแบบผมแบบรู้สึกว่าเออถ้าสมมติว่าเราได้ไปเต้น Hype Boy กับเขามันน่าจะแบบว่าเออ <laughs> อะไร feel นั้นครับ
ของผมอยากเจอ DPR Live กับอยากเจอ Top Big Bang
โอ
แต่ตอ้นนี้เขาจะบินไปดวงจันทร์แล้ว <laughs> อยากตามไปมากๆเลย
นี่ไงไปถ่ายคอนเทนต์ไงไปถ่ายคอนเทนต์ TikTok
<laughs> อยากบินตามมากๆไปถ่าย TikTok ลง
คอนเทนต์ไง
ไม่มีเน็ตนะไม่มีเน็ต
ไม่มีเน็ตเหรอ
ไม่มีเน็ต
อยากเจอพี่ๆวง 2PM ครับเพราะว่าเป็นอาร์มี่อยู่แล้วครับแล้วรู้สึกว่า ถ้าได้ถ่ายคอนเทนต์เพลง 3D กับพี่จองคูก็คงจะดีครับ
ผมจริงๆผมอยากเจอทุกคนเจอใครก็ได้เลยครับอยากไปดูว่าแบบ
อยากเจอพี่นะ
อยากเจอพี่นะ
อ๋ออันนี้ไม่ค่อยอยากเจอเท่าไหร่
นะ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น นี่อยากเจอทุกคนเลยครับเพราะว่าอยากไปดูว่าแบบศิลปินแบบเกาหลีเขาทำงานยังไง เฮ้ยผมใครก็ได้เลยผมแบบผมชิล
ใครก็ได้เลย
ใครก็ได้เลยอยากดูว่าแบบเออเขาทำงานกันยังไงบ้าง
ยากแล้ว
ใครก็ได้ใครก็ได้
ดื้อเลยอ่ะ
ขอให้เป็นจอยๆกับพี่ๆเนาะ
ตามไปดวงจันทร์กัน
ป่ะ
อย่างเพลงอันนี้ของเพลงบ้างเพลงน้อง Beautiful ใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างหลายๆคนก็รอฟังกัน
ครับผม ก็ยังไงบ้างฮะ ครับก็ต้องบอกก่อนว่า Beautiful เนี่ยจริงๆเป็นเพลงเป็นหนึ่งในเพลงที่พวกเราชอบมากๆตั้งแต่ตอนฟัง demo แล้วก็ทั้งตอนอัดร้องมาแล้วตอน master มานี่ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลยแล้วก็ ล่าสุดเราเพิ่งปล่อย MV ออกไปซึ่งเป็นบรรยากาศภายในตอนมินิคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเราแล้วก็เป็น fansign ครั้งแรกก็ รู้สึกว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ เติมเต็มความเป็น PERSES กับ Pieces แบบเห็น relationship ระหว่าง ศิลปินแล้วก็แฟนคลับมากๆเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ฟังกันเยอะๆมากๆเลยครับ
หลังจากนี้นะคะเพลงใหม่หรือว่าอัลบั้มใหม่มันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้หรือเปล่า
เอาเป็นเร็วที่สุด
ก็เป็นอะไรที่กำลังคุยกันอยู่เบื้องต้นนะครับผมใช่
ทำไมมัน
เพราะตอนนี้เราเพิ่งโปรโมทอัลบั้มแรกกันครับผม <laughs> ครับผมเราต้องโฟกัสอัลบั้มแรกก่อนนะฮะครับ
ใช่แต่ถ้า
แต่ว่าโปรเจกต์พิเศษเร็วๆนี้ก็
ใช่ใช่
กำลังแล้ว เพราะว่าโปรเจกต์ซนๆ 40 ปีแกรมมี่ MV เพลง Bounce ของเราก็กำลังจะปล่อยใกล้ๆเร็วๆนี้ครับรอติดตามกันครับผม
มีอะไรอีกนะมีอะไรพิเศษอีกไหม
พิเศษก็เดี๋ยวรอติดตามนะทาง Official เลยครับผม ครับ
โปรเจกต์พิเศษของเรามีอะไรบ้างคะ
ก็มีซนๆ 40 ปีแกรมมี่ครับ แล้วก็เดี๋ยวมีโปรเจกต์ติดตามทาง Genius_Official เลยครับ
เออ
เร็วๆนี้ไหมเร็วๆนี้ไหม
ก็ต้องรอดูอีกทีครับผมใช่
เร็วๆครับเร็วๆเร็วๆเร็ว
ลองให้ทุกคนแสดงสีหน้าก็ได้อะ
ขอความพิเศษหน่อยที่หน้าหน่อย
ว้าว เฮ้ย
เล็กไปหรือเปล่าพิเศษแค่นี้มันเล็กไปหรือเปล่า
ว้าว อันนี้ผมว่าแล้วแต่คนฮะ
อยากเพลงประสบความสำเร็จแล้วอยากรู้ว่าแต่ละคนอยากแสดงละครหรือซีรีส์อะไรบ้างไหม
โอ้
ๆโอ้
เออ
จริงๆก็
อยากไหม
มีคิดไว้บ้างว่าแบบ
มีไหมมีไหม
อยากลองดูบ้างเพราะว่าผมก็เพิ่งเข้าการแสดงมาอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่แบบน่าสนใจดีครับแล้วก็พอได้เรียนไปด้วยแล้วก็พอได้ศึกษากับรุ่นพี่อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็น่าสนใจไปอีกแบบ
เรา TikTok ละครคุณธรรมสักหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
ต้องถามคนนี้เลยครับ
โยนไปขวาเลยฮะ
เขาน่าจะชอบนะครับ
ครับ
โยนไปนู่นเลยฮะ
ก็
ยังไงฮะ
ต้องปรึกษาใคร
อาจจะถ่ายได้แต่ค่ายไม่เอา
ส่งแล้วเขาอาจจะไม่ให้แล้ว อาจจะตลกเกินไปนะครับผม แต่ถ้าเกิดมีโอกาสแบบว่า สนใจหรือว่า
ก็ชวนพวกพี่เล่น
ให้เราไปแสดงแล้วก็โอเคครับผมเราตอนนี้เราพร้อมเดินทางครับครับ
ไหนกันดีคะ
แนวเหรอถ้าผมอยากเป็นแบบว่าหนังแอคชั่นครับ เออใช่เพราะตอนที่เราเรียนอยู่มหาลัยก็มีแบบว่าเคยแบบคิดช็อตซีนแอคชั่นเองอะไรอย่างนี้ก็เป็นอะไรที่ น่าสนุกดีครับ
ผมชอบหนังดราม่าครับแบบ ซึ้งๆแบบพีคๆหน่อยร้องไห้ใช่
ชอบหนัง
เอาแสดงถ้าเราอยากแสดง
ถ้าอยากแสดงเหรอครับ ถ้าอยากแสดงอยากหนังไก่อะไรปาล์ม
หิวอ่ะ
ถ้าแสดงอยากแสดงหนัง romantic comedy ครับผม ชอบดูตั้งแต่เด็ก
ผมคิดว่าผมยังสามารถอยู่ในแบบว่าประเภท high school ได้อยู่อะไรเงี้ยแบบผมคิดว่าเออก็
พวกพี่ก็อยู่ได้นะ
พี่ก็อยู่ได้
ไม่หมายถึงว่าเออก็อยากลองเป็นแบบพวก high school หรือว่าจริงๆอ่ะไม่ได้ติดเลยครับว่าจะเป็นแบบไหนเพราะว่าแบบเขารู้สึกว่าแบบหนังแต่ละประเภทมันก็มีแนวทางแบบการแสดงแล้วก็ character ที่แตกต่างกันไปจริงๆอยากลองแบบทั้งหมดเลยถ้าเป็นไปได้อะไรเงี้ย
ไว้ก่อน
ก็อ่ะก็จะใกล้ตัวขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเพิ่งจากมาได้ไม่นานมากอะไรเงี้ย
ไม่ได้เกรงใจที่จับ
อ๋อพี่
ไม่
ก็ไม่นาน
ต่างก็เล่นได้ครับ
ผมก็จาก high school มาไม่นานนะ
เออ
เมื่อประมาณแบบประมาณสี่
4-5 ปี
ห้า
ไม่ต้องบอกก็ได้
อ๋อ5 วันที่แล้วครับผม
ส่วนตัวผมอยากเล่นหนังสยองขวัญนะครับใช่หนังผีนะสยองขวัญสัตว์ประสาทอะไรครับ เราแบบเราชอบดูหนังแบบแนวนี้มากๆแล้วก็ จริงๆเร็วๆนี้เพิ่งไปดูหนังเรื่องธี่หยดมา
ไม่ไหว
ผมไปดูรอบพิเศษเลยอะคือเข้าปุ๊บผมต้องไปดูเลยเพราะว่าแบบกลัวคนเยอะ คือมันแบบคือดีมากเลยครับแบบ หนังไทยคือดีมากๆเลยสำหรับธี่หยดเรารู้สึกว่าเป็นหนังผีที่ ครบแบบครบมากๆในเรื่องของแบบว่าจะเป็นฉากสยองขวัญหรือว่าเป็นกระตุกขวัญ หรือว่าจะเป็นสั่นประสาทหรือแบบผมแบบดีมากเลยอ่ะ ไม่ผมเป็นคนจะชอบสู้กับชอบสู้กับจอ
ก็คือจะต่อย
แต่ว่ากรีดนะครับ แต่กรีดแต่ว่าก็สู้กับจออยู่ดีแบบ แบบนี้
น่าจะมีถ่าย react
เอ้ยกลัวค่ายไม่ให้ลงอีกครับ
ตลกเกิน
จะตลกเกิน
ครับผม
ถามถึงหน่อยออฟฟอที่ผ่านมา
อ๋อครับผม
เป็นยังไงกันบ้างคะสนุกสนานมาก
โอ้
วันนั้นก็สนุกมากๆเลยนะพวกเราแบบว่าเป็นเวทีกลางแจ้งตอน4 โมงเย็นที่ เราใส่เต็มกันมาก
40 องศา
คือเหมือนเรา อยู่ในไมโครเวฟอะครับ ฮะแต่ว่าเราก็สู้สุดใจเหมือนกันวันนั้นครับผมสนุกครับ
แต่ก็เต้นกันยับเหมือนกันนะคะ
โอ้ยอมไม่ได้เลยครับ
ครับผม
เต้นกันสนุกสนานมาก
จัดหนักครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะตอนคิดโชว์แล้วแบบว่าภาพที่ออกมามันได้ดังที่เราตั้งใจไว้ไหม
จริงๆก็ได้เกือบ100%นะครับแต่ว่ามันจะมีแค่ตอนแรกเราไม่
ใช่
get ว่าเออเราจะไปเวทีข้างหน้ายังไงเนาะแล้วสรุปว่าเป็นแบบลงมาเป็นหลุมขึ้นไปแล้วก็แต่พอไปเจอของจริงก็รู้สึกว่ามันแบบ
ใช่
มันทำให้โชว์ดูมีอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ตอนแรกก็นึกว่าจะมีลมเย็นกว่านี้ <laughs> จะมีลมโฉบมาให้แบบได้เย็นบ้างอ่า ครับ
เต้นเสร็จเป็นลายเต้นเสร็จเป็นลายเสื้อเลย
ก็ดีแล้วที่ฝนไม่ตก ใช่ครับก็ต้องบำรุง อะไรนะครับ
คือแบบว่าโดนแดดกันแบบดำแดดมาเลยไหมหลังจากวันนั้น
ผมไม่ค่อยเพราะว่าเราโบกครีมกันแดดไปหนาอยู่ครับแต่ของปักกี้เป็นคนแบบผิวคล้ำง่ายก็เป็นรอยเสื้อกล้ามมาใช่
เขาก็ไม่เบาไงปักกี้อะ
อยู่แล้ว
เบาๆครับพี่เบาๆ
เบาเบา
หมายถึงว่า
ไม่หมายถึงเบาๆหน่อย
น้อง
เบาๆหน่อยน้องอ่ะ
เลยหมายถึงเบาเลย
หมายถึงเบาๆหน่อยปักกี้
ถามใน part น้องสองคนบ้างเข้ามหาลัยแล้ว
ครับผมครับครับ
ว้าวไม่ใช่
อ๋อ
เรานี่
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างคะ
อะไรครับ
ก็ ชีวิตมหาลัยก็ดีครับช่วงนี้แล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากๆเลยครับเพราะเหมือนได้เปิดประสบการณ์ด้วยแล้วก็ได้รู้จัก คนมากขึ้นด้วยแล้วก็ได้เหมือนแบบศึกษาเรื่องการละครจากรุ่นพี่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็การทำงานกันเป็นกลุ่มอะครับรู้สึกว่าสนุกมาก
แต่ปาดูแบบพูดเก่งขึ้นนะ
เก่งขึ้นเก่งขึ้นเก่ง
ใช่ครับ เพื่อนผมเยอะมากเลยครับ
ไม่ได้ของเรา ตอนนี้เพื่อนเยอะเลย
เยอะมากเลย
ตอนนี้เขาเป็นผู้กำกับแล้วนะครับผมเขา โชว์งานไป
ใช่ผมทำละครเป็นละครปล่อยผีครับเป็นแบบช่วงฮาโลวีนอะไรเงี้ย
อันนี้คือทุกคนได้ดูกัน
ยัง
คนน่าจะยัง
ติดซ้อมครับ
ซ้อมกันอยู่ครับ
เสียดายมาก
ตอนแรกจะชวนครูไปดูด้วย
ไม่ปาบอกว่าหนัง 5 นาทีเองไม่ต้องไปหรอก
เดี๋ยวป้าบอกป้าจะเล่นให้ดู
เริ่มเลย
มหาลัยของผมก็ ค่อนข้าง ช่วงนี้กำลังเริ่มเรียนเยอะขึ้นแล้วครับ ใช่ก็แบบว่าถ้าแฟนๆที่ตามไปดูพวกเราในตอนเช้าอาจจะไม่ค่อยเห็นผมแล้ว เพราะว่าช่วงเช้าก็จะมีติดเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่ก็พยายามแบบว่า balance ให้มันออกมาได้ลงตัวที่สุดอะไรเงี้ยครับก็สนุกดีครับมหาลัยก็ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยช่วยเหลือกันนะครับในการทำงานและการสอบและทุกอย่างก็ถ้าไม่มีเพื่อนก็คงไม่มีวันนี้จริง
ผมสโลแกนประจำ
ใช่
แฟนๆหน่อยครับที่คอย support แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ให้รอติดตาม
อ๋อได้ ผมก็ถึง PERSES ทุกๆคนนะครับผมพวกเรา PERSES คิดถึงทุกคนมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนมาเจอเราในทุกๆงานเลยนะครับผมแล้วก็อยากจะฝากงานในปลายปีตอนนี้ของพวกเรานะครับผมอยากให้ทุกคนมาเจอกับพวกเราตาม festival ต่างๆนะครับผมแล้วก็ทุกงานที่เราไปเลยนะครับ มีอะไรไหม
โอเค หมดแล้วนี่
อ๋อมันจะพิเศษ
โอเคครับผมก็เร็วๆนี้นะครับผมจะมีโปรเจกต์ซนๆ40 ปีแกรมมี่นะครับผมเพลง MV ของเพลง Bounce จะปล่อยให้ได้รับชมกันใน เร็วๆนี้ในเดือนหน้าครับผม
ครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
กล้องนี้นะคะ 1 2 3โอเค